สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการเจริญเติบโตของพืชนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีคลิปมาให้ดูนะคะ เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของพืช เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันค่ะ
วันหนึ่ง ขณะที่เมล็ดพืชน้อยกำลังนอนอย่างมีความสุข ฝูงมดที่เดินผ่านมาคุยกันเสียงดังจนเมล็ดพืชน้อยตกใจตื่น และได้ยินมดคุยกันว่า เดินเร็วๆเข้าฝนจะตกแล้ว ถึงฤดูฝนแล้วจริงๆหรือ เมล็ดพืชน้อยคิด และขณะนั้นเองเจ้าไส้เดือนดินก็ค่อยๆชอนไชเข้ามาใกล้ เมล็ดพืชน้อยจึงถามว่า ไส้เดือนจ๋าฝนจะตกจริงๆอย่างที่มดคุยกันหรือเปล่า และเมื่อฝนตกลงมาทำให้ดินมีน้ำ ประกอบกับมีอากาศที่พอเหมาะ เมล็ดพืชน้อยจึงคิดว่า โอ้ ได้เวลาที่ต้นอ่อนของฉันต้องใช้อาหารที่สะสมไว้ในใบเลี้ยง เพื่องอกและเจริญเติบโตเป็นต้นกล้าแล้วสิ ต่อมาไม่นานเมล็ดพืชก็เริ่มงอก โดยมีรากสีขาวออกมาจากเมล็ด เจริญเติบโตลงไปในดิน ส่วนยอดอ่อนเจริญเติบโตโผล่พ้นดิน เมื่อเวลาผ่านไป รากของพืชจะยาวลึกลงไปในดินมากขึ้น เพื่อดูดน้ำและธาตุอาหารในดิน ส่วนยอดก็จะเจริญเติบโตชูสูงขึ้นไปเรื่อยๆ พร้อมกับสร้างใบแท้ เราเรียกต้นพืชขนาดเล็กที่งอกจากเมล็ดนี้ว่าต้นกล้า ในขณะที่เมล็ดเริ่มงอกและเจริญเติบโตนั้น จะใช้อาหารที่สะสมไว้ในใบเลี้ยง ทำให้ใบเลี้ยงค่อยๆลีบเล็กลง จนหลุดร่วงออกจากลำต้น ต้นกล้าจะมีการเจริญเติบโตเป็นต้นพืชที่สมบูรณ์ต่อไป
การบ้านวันนี้ หนังสือสนุกคิดคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง หน้าแปดค่ะ ฝึกคัดตามรอยประแล้วโยงเส้นจับคู่ภาพที่แสดงจำนวนสอง